สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาขอโชคขอลาภ นี่คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่จังหวัดนครศรีธรรมราช จะพามาดูไก่ ที่บรรดานักเสี่ยงโชค เขา มีโชคมีลาภถูกหวย ก็นำไก่มาแก้บน ก็จะเป็นสัญลักษณ์ ของวัดเจดีย์ไอ้ไข่ก็คือไก่ โต้งไก่ตีหรือว่าไก่แจ้ไก่อู แล้วแต่เราจะบนว่าเราจะเอาอะไรมาแก้บน นี่ก็คือไก่ที่บรรดาเซียนหวยทั้งหลายที่เขามาขอโชคขอลาภที่วัดเจดีย์ไข่เนี่ย ร่ำรวย ก็นำไก่มาแก้บนกันค่ะ เนี่ยก็จะมีไก่ตัวเล็กตัวน้อย ตัวใหญ่ เต็มลานเนี่ย ก็จะเป็นที่ตั้งของไก่ ที่นำมาแก้บนค่ะทุกคน ก็จะมีวัวกระทิงด้วย ตุ๊กตาทหาร หรือว่า มดเอ็กอะไรก็ว่าไปโน่น เต็มเลยค่ะทุกคน ที่ใส่ถุงมาก็มี เขายังไม่ได้ตั้ง หนังกระติก ไว้ไล่ไก่ก็มีค่ะ นี่คือ ไก่ที่บรรดานักเสี่ยงโชค มีโชคมีลาภนำไก่มาแก้บน ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปขอหวย กับไอ้ไข่ที่ในวัดในเจดีย์ค่ะทุกคน